ใครเป็น
ป้าเอ้ย
ป้า
ของเราเดี๋ยวรอเอว
ป้าเลยค่ะ เอวหลังเดี๋ยวต้องไว้ที่หลังเดี๋ยวแปดอาการนี้เราต้องเราต้องลงมาก่อนเพราะว่าคนไม่ครบจริงๆนะเดี๋ยวที่อาจารย์จะต้องเขียนเรียนแก้อาการก่อนเพราะเดี๋ยวเวลาเรานวดน้ำมันจะต้องส่งจะต้องส่งรายงานคือจะเอาอาการพวกนี้ส่งเข้าไปเข้าใจไหมไม่งั้นอาจารย์สอนนวดน้ำมันไม่ได้ถ้ามันไม่มีงานเอาสอนนวดน้ำมันไปส่งงานไม่ได้
อืม
เข้าใจไหมคะเพราะว่าการสอนนวดน้ำมันเป็นการสอนเสริมให้ เข้าใจไหมว่าเป็นการสอนเสริมให้เธอมันไม่ได้อยู่ในหลักสูตร เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงจะต้องเอาพวกนี้ที่เรียนอยู่ในหลักสูตรคือส่งอย่างวันนี้เรียนนี้อาจารย์ก็ส่งอันนี้ไปละส่งเข้าไปในในรายงานพอพรุ่งนี้เรียนยังเรียนเพราะน้ำมันเราเรียนสามวันเราก็จะต้องส่งตรงนี้ วันสุดท้ายเราถึงจะส่งสอบปฏิสอบที่คุย ค่ะ นะ อาการตกหมอนนะคะในหนังสือถ้าใครดูในหนังสือในหนังสือเนี่ยมันขึ้นมานวดแนวข้างสะบักเลยซึ่งบางทีถ้าบ่าคอตึงแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยหลุดง่ายมันจะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะต้องนวดพื้นฐานบ่าก็คือบ่าหนึ่งบ่าสองคอหนึ่งคอสองแนวข้างสะบักเสมอ นะเสมอทีนี้เราก็ดูอ่ะสมมติเป็นข้างนี้เราก็กดบ่าหนึ่งบ่าหนึ่งบ่าสองเหมือนเดิมเลยนะคะหาตำแหน่งเพราะว่าอาการสะบักจมรู้ไหมว่ามีอาการยังไง
ไม่รู้ป่ะ
อาการสะบักจมมันจะมีอาการที่ปวดร้าวๆในสะบักปวดตื้อๆในสะบักปวดลึกๆอ่ะ ปวดแบบบางทีเราปวดอยู่ข้างในสะบักแบบปวดจนรำคาญอ่ะเหมือนกับมีอะไรอยู่ข้างในลึกๆเนี่ยเขาเรียกสะบักจม เกิดจากบางทีเนี่ยอ่ะเราอาจจะขึ้นรถเมล์ใช่ไหมฮะแล้วรถเมล์มันกระชากอ่ะ เนี่ยจังหวะเนี่ยนะคะมันทำให้สะบักจมได้หรือบางทีเนี่ยเราหันหันหรือบางทีเราสระผมอยู่บางคนเนี่ยสะบัดไปแรงๆมันสะบักจมได้มันมีอาการสะบักจมอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็กดบาหนึ่ง
อืม อืม
บาหนึ่ง ไปอ่านดูในหนังสือได้เลยนะหนังสือที่มีที่มีแก้การในนั้นเลยไปดูเอานะคะ อันนี้ เราเรียนไปพื้นๆอันนี้เป็นพื้นฐาน บาหนึ่งบาสองเสร็จแล้วเราต่อด้วยคอหนึ่ง คอหนึ่ง เหมือนเดิมเลยคือคอหนึ่ง แล้วก็คอสองกด ข้างกระดูกคอ อ่าเสร็จแล้วก็มานวดแนวข้างสะบัก อ่าเอามือไพล่หลัง ทีนี้เวลาเรานวดแนวข้างสะบักนะคะเวลาที่เรานั่นเราจะดันแล้วเราดึงให้มันออกมาเห็นไหมคะเราดันเข้าไป แล้วเราจะดึงสะบัก ถ้ามันมีร่องอยู่เนี่ยเราจับที่ร่องแล้วเราดึง นะคะจับที่ร่องแล้วดึง ให้เขาเล่นโทรศัพท์เขาจะเอาโทรศัพท์ไปเล่นเรานะ อ่า กดตรงนี้นะคะจุดดึงขึ้นมาก่อนพอเสร็จแล้วนะคะพอเรานวดคลายตรงนี้แหละนะคะเราล็อกเสร็จแล้วเราก็ดึงเราก็ค่อยๆดึงเส้นตัวนี้ออกมานะคะถ้าพูดถึงถ้าถ้านั่งไม่ได้เราก็นอนนอนแล้วเราเขี่ยออก ถ้าคว่ำเขี่ยออกนะเสร็จแล้วเรามากดจุดใต้ไหปลาร้าจุดใต้ไหปลาร้าจะอยู่ด้านหน้าดูนะ จุดใต้ไหปลาร้าคือตรงนี้ อันนี้คือกระดูกไหปลาร้านะคะเส้นจุดจะอยู่ตรงนี้ใต้กระดูกไหปลาร้าตรงนี้นะ อ่ะอันนี้คือร่องเห็นไหมคะอันนี้คือกระดูกชิ้นที่หนึ่งกระดูกชิ้นที่สองคือตัวนี้ จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางหนึ่งกับสองนะคะร่องมันอยู่ตรงนี้ นะคะจุดเนี่ยลากจากคอลงมาแต่ถ้าเธอหาไม่เจอให้เธอวัดจากปุ่มกระดูกเห็นไหมมันมีทั้งสองข้างปุ่มกระดูกวัดมาหนึ่งนิ้วเอาหนึ่งนิ้ววางตั้งตั้งนี้เนี่ยจุดอยู่ตรงนี้ นะจุดอยู่ตรงนี้เนี่ยเรากดเวลาเรากดเราก็ค่อยๆลงหาหาตำแหน่งร่องตรงร่องกระดูกร่องเนี่ยแล้วกดลงไป แล่นไป แล่นไป นะคะถ้ากดไปนะมันจะแล่นไปที่สะบักหลังนะ ค่อยนิ่งๆเนี่ยมันจะค่อยๆแล่นไป นะจุด สามสิบวิเวลากดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพอกดตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็มากดจุดโค้งคอ จุดโค้งคอโดยไม่ต้องหันหน้าถ้าเป็นตกหมอนต้องหันหน้าจุดโค้งคอนิ่งๆ สามสิบวิ แล้วเราก็ปล่อย นะ คือหันดูด้วยเอาที่ข้อนี้นะ เวลาเรากดจุดนี้เรากดกันเองได้นะใต้เนี้ย ถ้าเรากดเป็นเราก็จะอยู่ตรงนี้ ก้าวจากคอลงมากดตัวนี้มันจะแล่นไปที่สะบัก เดี๋ยวเราจะต้องกดโอเคอย่ากดในร่องนี้นะในร่องเนี้ยในร่องนี้อย่าไปกดนะคะถ้ากดแล้วร่องเนี้ย ออกซิเจนมันจะขึ้นไม่ถึง บางคนเป็นลมน็อกเลยนะห้ามกด เนี่ยจะเป็นจุดตายนะตรงเนี้ยอันตราย อ่ะนะอันนี้คืออาการสะบักจมนะสะบักจมแล้วต่อไปเดี๋ยวอ่ะเรามาเป็นจุดเฉียดก่อน